สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงกบเด้อค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านแก้งกกไห้ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล สวนแม่พันมีโคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นขุดยังบ่ทันแล้ว เพิ่นมีเลี้ยงกบเด้อค่ะ โครงการเลี้ยงกบ1ล้านตัว1ล้านบาท เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านที่เลี้ยงกบเด้อค่ะตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล พ่อบุญมีดวงโสมเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นมีวิธีเลี้ยงกบจังใดล่ะกะ ตลาดเป็นจังไดเนาะค่ะ กบเพิ่นไปจำหน่ายหม่องใดแน่ สวัสดีค่ะพ่อบุญมี
ครับ สวัสดีครับ
พ่อบุญมีเลี้ยงกบมาโดนหรือบ่คะ
5 ปี
5 ปี
เห็นมา5 ปีละ
ปกติเฮ็ดอีหยังแหน่ค่ะ อยู่บ้านเนี่ย
โอ้ยหลายอย่าง มาจักเลี้ยงกบ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า มันเห็นหลายอย่างเลยตอนนี้ก็คือพ่อพันธุ์ฮวก จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเลี้ยงกบนี่ค่ะ
มันเป็นที่อาชีพที่ บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงคือแนวอื่น ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันตายห่า เลี้ยงกบมันบ่มีโรคประจำตัวมันบ่เสี่ยงกันเลยได้ เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดแล้วได้คือได้เลยบ่มีเสีย มันจะได้อย่างเดียว บ่มีโรคเบียดเบียนมันนะ
ค่ะ ได้ขายเทิงฮวก
ขายทั้งฮวกขายทั้งฮวกขายทั้งกบทั้งแม่พันธุ์
ขายเทิงแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์พร้อม
อันนี้บ่อฮวกบ่คะ
ตัวนี้บ่ฮวก จนบ่หลายดอกพอบ่ตัวนี้เพิ่นจะไปบอก
ขายจั่งใดคะฮวกนี่
เขียนละ30 บาทตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งบ่พี่ทั้งหลาย บ่หลายบ่มันบ่ทันได้ขายบ่นี่
อ๋อบ่อนั่นจับขายไปแน่แล้ว
นะนี่บ่มันได้ขายนี่
โอ
นี่มัน้ได้ขายเลยนี่
หลายแฮงค่ะ เริ่มต้นนี่เลี้ยงกบนี่ลงทุนจั่งใดแหน่คะ สำหรับผู้ใดเพิ่นอยากเลี้ยง
โอ้ลงทุนก็มันแล้ว เขาบ่ลงทุนหลายดอกเขาสิเลี้ยงใส่ผาแยงเขียวประมาณ50 เซน6หรือเม็ดหนึ่งก็ได้
ค่ะ โดยที่เราบ่ต้องใช้บ่อซีเมนต์จั่งซี้ก็ได้
โบกปูน โบกปูนบ่ใหญ่ไปได้ก็ได้มันสิเฮ็ดใหญ่ดอกก็ได้เฮ็ดเฉพาะพอพันธุ์มันผสมพันธุ์กันเฮ็ดแนวนี้
ค่ะ
ป้องกันฝนตกฝนหยังมันน้ำมันจะบ่เซาะนี้นะ
ค่ะ
ถ้าจะเอาแต่พอพันธุ์แม่พันธุ์เฮ็ดง่ายๆเลย นี่เช่นบ่อนี่ง่ายๆนี่ บ่ลงทุนสูงนี่ ลงทุน100 กว่าบาทก็ใส่ได้แล้วนี่
เริ่มต้นนี่ลงทุน100 กว่าบาทก็ได้แล้ว
แม่นนี่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
<laughs>
คือขุดดินลงจังซี่แล้วก็เอา
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกสีดำ
ถุงยางพลาสติกสีดำ
แล้วก็เปิดน้ำใส่
เปิดน้ำใส่เพื่อว่า
ให้น้ำมันขังในนี่บ่คะ
น้ำขัง <laughs>
เฮาเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้เริ่มต้นบ่คะ
แม่เริ่มต้นทำนี่เฮาบ่มีทุนสูงเฮาก็เฮ็ดเล่นไปก่อน จะได้มันก็เสี่ยงผิดเสี่ยงถูกจนว่านั่นล่ะ
ส่ำนี้นี่จักโตนี่ค่ะในนี่ถ้าเต็มที่โว้หลายแฮง
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ส่ำนี่ขายตัวเท่าใดนี่ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นบ่นี่
ตัวนี้พอพันธุ์ตัวนี้แม่พันธุ์ พอพันธุ์ต่างหาก
แม่พันธุ์ตัวจักบาทนี่ค่ะ
สำหรับแม่พันธุ์นี่ก็ ขายคู่หนึ่งตัวเทิกหนึ่งแม่หนึ่งก็ประมาณ500
อ๋อตัวละ250
แม่นนี่
มันอายุเท่าใดนี่ค่ะประมาณนี้
แม่พันธุ์ ตัวนี้อยู่ประมาณ3 ปี
ประมาณ3 ปี
3 ปีละม้วนเนี่ย
ลงทุนเฮ็ดบ่อประมาณ100 กว่าบาท
แม่น
ก็ได้แล้วแล้วก็ซื้อมาจากคู่หนึ่งสิบ่ค่ะ
ถ้าจะเป็นบ่อสมมันก็จะลงทุนอยู่ ประมาณ600-700-800แล้วนี่
6 7 800
บ่อสม บ่อปูนบ่อพักธรรมดาเลี้ยงธรรมดาเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปใส่ ต้นทุนสูงแค่ 100 กว่าบาทโบกปูนสอบหนึ่งก็พอแล้ว
ค่ะ 100 กว่าบาท ค่ะล่างนี่เทปูนบ่ค่ะ
ข้างล่างบ่ได้ตัวนี้บ่ได้เท
ขุดดินซื่อๆ
ขุดดินแล้วก็พยางร่องประมาณ20 เส้นตอนนั้น
หมายถึงความลึก
ความเลิก20 เส้นถ้า เพิ่นน่ะบ่จำกัดดอกเพราะว่า มันอยู่ได้ทั้งระบบทัดทั้งน้ำทั้งโขกมันอยู่ได้เบิด
ค่ะเราอันต้องปล่อยน้ำออกบ่คะนี่
ตัวนี้ก็ปล่อย
เปลี่ยนน้ำดูบ่
ถ้ามันน้ำเสียก็ปล่อยออกนี้ ปล่อยน้ำลงใหม่ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเท่านึงก็ได้
ค่ะ ตัวนี้เป็นบ่อตัวแม่
บ่แม่พันธุ์ก่อน
บ่อแม่พันธุ์
ตั้งแต่3 มื้อนี่
ตัวน้อยๆนี่
นี่ละ3 มื้อ
3 มื้อเด้อค่ะ
3 วัน
3 วันคือเอามาจากบ่อ
ผสมกับนี่แล้ว
ผสมกับนี่แล้วก็เอาแม่ก็พ่อมันออก
แม่น เอาพ่อแม่ออก
หมายถึงว่าพ่อแม่ปล่อยใส่นี่เลยบ่คะ
แม่นถ้าจะสมหาแม่ก็เทิกหา ตัวแม่หา แต่จะหลายก็สม10เทิก10แม่10เอามาใส่ย่ำมือแรงย่ำมือเช้าก็ออก
มื้อเดียว
มือเดียว
มันก็จะได้ไข่ขึ้นมาเลยบ่คะ
มันก็ไข่ถามเฮาไว้กล้วยเหิงมันก็จะบ่แล้วเพราะว่ามัน มีแนวรบกวนบ่ได้ไข่นี่ก็ซ้ำ พอขึ้นหนึ่งมันไข่เนาะมันก็จะเริ่ม
ค่ะ
กบมันจะเริ่มผสมพันธุ์กันกับประมาณ ตี 1ตี 2ไปต้นไป
ค่ะ
มันก็จะไปเล่งไข่ออกประมาณตี 3ตี 4 หาตี
ค่ะ
5มันจะเลียดออกให้เบิดไข่
เฮาก็เอามันออกพอตื่นเช้ามา
แมนออกได้
จักมื้อค่ะมันจะสิเป็นตัวน้อยๆนี่แบบ
ตัวนี้3 มื้อ
3 มื้อเด้อค่ะ
แค่มื้อเดียวเห็นแล้วว่าจะเป็นตัวน้อยๆจิบๆเนี่ย เห็นเลยล่ะ
แม่หนึ่งนี่สิได้ไข่ประมาณเท่าใดคะนี่
โอ้มันก็หลายแล้วเนาะ
บ่อนี่ล่ะค่ะบ่อหยัง
แต่ก็บ่หวกคือกัน
บ่ฮวกแบบตะวุนน่ะบ่ค่ะ
แมน เพาะไว้มาคำบ่ทันขาย
ตัวนี้ก็คือเอาพ่อแม่มาผสมกันในนี่คือกัน
แมนตัวนี้ได้ประมาณ2 อาทิตย์ตัวนี้ มันได้3 อาทิตย์ตัวนี้2 อาทิตย์นี่
ต้องเปลี่ยนน้ำดูบ่คะนี่
ถ้ามันบ่มีกินก็บ่ต้องเปลี่ยนเขียวก็สร้างมัน สำหรับจะเปลี่ยนนี่คือมันมีกินเพราะว่าตอนนี้เลี้ยงโดย EM
อ๋อ
ปุ๋ยเลี้ยงโดยหัวเชื้อ EM
จักประมาณจักมื้อค่ะมันสิมีกลิ่นนี่ที่ได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนี่
ถ้าใส่ EM เนี่ยก็ประมาณ2-3 อาทิตย์อยู่ได้
โอ้ก็โดนคือกันเนาะค่ะจั่งเปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่ง
โดน ถ้าบ่ใส่เนี่ยจะก็กินเหม็นหัวอาหารจะเน่า
ค่ะ มาเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมกันนะคะ
นี่ ผสมกันอยู่นี่ เนี่ย
โอ้ตัวใดตัวแม่ตัวใดตัวผู้คะนี่
ตัวข้างเทิงนี่ตัวผู้
ตัวผู้ตัวน้อยกว่า
ตัวน้อยนั่น ก็เป็น
วิธีสังเกตก็คือตัวผู้มันจะตัวน้อยตัวแม่กว่าตัวแม่บ่ค่ะ
แมน ตัวผู้จะน้อยกว่า
ตัวแม่ใหญ่กว่า
ได้ไง
ตัวผู้นี่จะเอาไว้ หม้องใดนี่ค่ะถ้าแยกนะ
แยกออกต่างหากแล้วไม่บ่อไว้ต่างหากแต่ถ้าบ่ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อตัวผู้เด้อค่ะ
บ่อตัวผู้
โว้หลายแฮง <laughs> นี่บ่ค่ะบ่อตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้เบิดเบิ่งจังไดคือสิฮู้ว่าเป็นตัวผู้ มันมีหยังสังเกต
สังเกตได้มีจุด นี่มีจุดนี่
อ๋อ
ตัวผู้จะมีจุดสีแดงสำหรับไว้ห้องนี่ ถุงลม
ทุกโตสิมีแบบนี้ทั้งสองข้าง
ใส่ทุก <laughs> มีถุงลมใส่
ตัวแม่สิบ่มี
ขวาบ่ตัวแม่มันจะขาวละเอียดไปเลย
พอมันใหญ่ขึ้นมาก็ฮู้เลยจับแยกออก
โอ้ถ้าบ่ห้องบ่มีสีดำได้นี่
ค่ะ
ก็เริ่มห้องเพิ่มมันสีดำมันจะออกเลย
เพิ่นอายุเท่าใดนี่ค่ะโตประมาณนี้
ตัวนี้ปีกว่านี่
ปีกว่า
ตัวถึงปีกว่าก็ผสมได้
กบนี่เพิ่นสิมีอายุประมาณเท่าใดค่ะจัง
โอ้บ่ให้มันตายง่ายว่ามันหา3-4 ปี บ่
โดนคือกันเนาะค่ะ
ถ้าบ่โดนบ่เป็นหยังจักเทื่อ
ตัวพ่อพันธุ์นี่ขายตัวเท่าใดคะนี่
พอพันธุ์นี่ก็พอมามันกลายเป็นคูนั่นล่ะเทิงหนึ่งแม่หนึ่ง
คู่เท่าใดคะนี่
ก็ขาย500
ตัวเถิกตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง500
แม่น
อ๋อคู่พ่อแม่
แต่ว่าเขาไปเพาะเดี๋ยวก็คุ้มเพราะว่ามันก็
มันก็ออกลูกหลาย
โอ้ยหลาย มันหลายมันจะสำนังหลาย
ตลาดราคาเป็นจั่งใด
ตลอดไม่มีปัญหามีปัญหาแต่ว่าเฮ็ดนั่นท่านบ่เท่านั้น
มื้อหนึ่งนี่เฉพาะขายฮวกนี่ได้ประมาณเท่าใดคะนี่
บางมื้อก็ได้ พันบางมื้อก็ได้1,500
ได้ทุกมื้อเลย
แต่ว่า20 บาท30 บาทเนี่ยบ่ขาดแต่ว่าคนใส่เบ็ด
อ๋อแล้วก็ถ้าเป็นกบนี่ล่ะค่ะเป็นแบบนี้ล่ะได้ขายทุกมื้อบ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ได้คู่มื้อนั่นแหล้ว ถูกพอพันไม้พันมันก็นั่นที่ ทั้งเทื่อก็2-3 อาทิตย์ก็ได้ขายทั้งเทื่อก็ บ่เฮิงปานนั้นก็ได้ขายอยู่
แปลว่าอยู่นี่ส่วนมากสิขายฮวกกับลูกกบ
แม่นขายหัวกับลูกออดโตกำลังพอดีแหละ
ลูกกบนี่ขายโตเท่าใดคะ
ลูกกบนี่ถ้า มันได้เดือน หนึ่งก็ขายประมาณตัวละ2 บาท
ถ้าตัวละบาทล่ะ
ตัวละบาทนี่อยู่ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
แม่นขายอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่ละประมาณ
มื้อหนึ่งขายลูกฮวกแล้วก็ขายลูกกบนี่ได้เป็นพันอยู่แล้วมื้อหนึ่งแม่นบ่คะ
แม่น
ทุกมื้อ
ทุกมื้อบ่ขาด
บ่ขาดเลย
คิดแต่ว่ามันบ่มีขายให้เขาน่ะ
เขาก็มาถามซื้อซุมื้ออยู่แล้ว
แม่น
อันนี้คือบังแดดให้มันบ่คะ
อำพรางโต <laughs> บังแดดอำพรางโตเขาจะมัก
เพิ่นมักอยู่ในฮ่ม
อยู่ห่มมักอำพรางโตมักหลีของมัน
โอ้ยในหันก็หลายค่ะนั่น
เป็นสัตว์มัก ลบตัว <laughs>
ถ้าแม่นบ่อันนี้ก็เฮ็ดธรรมดานี่ก็ได้เนาะบ่ยากเด้อเนาะ
ได้ นี่แหล้วนี่บวกปูนซ้ำนี่นี่
น้อยๆเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่
นี่แค่ สอบหนึ่งได้2 วอให้มันเฮ็ดไว้ให้มัน
ค่ะ แล้วก็เอาผ้าแยงเขียวมาอ้อมไว้แค่นี้
แต่ยังเขียวซ้ำนี่นี่ไม่ต้องเฮ็ดสูงดอก เพราะว่าตัวนี้ลงทุนแค่ประมาณ200 บาทนี่
มองนี่นี่
แม่น
เทิงผ้าแยงนี่
แม่น
แล้วก็ซื้อลูกกบมาไว้ เอามันมาผสมในนี่ก็ได้เนาะค่ะ
ได้ แต่ก่อนก็ผสมอยู่นี่ล่ะ
บัดยามนี้จั่งแยกไปใส่ให้มันใหญ่หม้องอื่น
มันก็รุ่นของไปของมันให้บ่นั่น รุ่นไฟรุ่นมันมันก็รุ่นหนึ่งได้น่ะ
รุ่นนั้นตัวละจักบาทนะคะ
ต้นนั้นขายตัวละ2 บาทน่ะ
ตัวละ2 บาท
ขันใหญ่กว่านั้นขายโลกว่านี้
โลเท่าใดค่ะยามตัวใหญ่ๆ
ทำเป็นนาเนี่ยก็ประมาณ150นาแรงเนี่ยก็ประมาณ200
อ๋อถ้าหน้าฝน150หน้าแล้ง200เด้อค่ะ1
แม่น แม่น
ล้านตัว1 ล้านบาท
หนึ่งโครงการตัวนี้เฮ็ดมาได้ประมาณ3-4 ปี
3-4 ปี
โครงการ 1 ล้านโต1 ล้านบาทก็คือหวกตัด มัน ตัดหางออกแล้วนะง่ายๆซะก็ขายตัวละบาท
ค่ะ ได้หรือยัง1 ล้านตัว1 ล้านบาทแต่เฮ็ดมา4 ปี
โอ้ก็ได้แล้วเนาะแต่ว่ามันใส่ร้ายกว่านั้น
<laughs>
<laughs> ได้แล้วบ่อยู่แล้ว
วิธีเลี้ยงมีเฮ็ดจั่งใดนะคะให้หัวอาหารแบบใด ให้อิหยังเป็นอาหารเพิ่น
โอ้ถ้าเป็นลูกถ้าเป็นหวก การให้อาหารเนี่ยก็ต้อง เอาของให้เกต
ให้เกรด
แล้วก็ต้องแช่น้ำก่อนเด้
ค่ะ
ต้องแช่น้ำมักน้ำก่อนสัก10 นาทีจังวันน่ะ
เป็นหัวอาหารอิหยังค่ะของให้เกรด
มันจะสิบ่นอก เป็ดมันก็มีหัวอาหารกบหัวอาหารปลาดุกมันกินนำกันได้
อ๋อยี่ห้อให้เกรดเอามาแช่น้ำก่อน10 นาที
งาน เป็นอาหารเล็กงาน รุ่นนี้ถ้าเกลือหัวอาหารนี่ก็ตายคือกันถ้าบ่เบิ่งนี่ ใส่หัวอาหารใหญ่นี่ก็บ่อยู่เพราะว่ามันขับโค้งนะกินเข้าไปมันอัดมันแน่นแน่นแน่น
ค่ะ อืม
มันกินพอหาเม็ดมันก็ตายเพราะว่ามันเกินมันต้องมาน้ำบีบเบิ่งมันนิ่มแล้วก็เอาลงไป
อ๋อ อย่าให้เป็นเม็ด
แมนถ้าเป็นเม็ดแห้งๆเนี่ยส่วนมากไปกินน้ำเข้าไปมันก็สิขับโค้งตายผู้แซ่
มันพองคือจังมาม่า
แมนแบบเดียวกันเลย
อ๋อเราต้องเอาไปแช่น้ำมันอืดก่อน
มัน แมนให้มันอืดให้มันได้ทีซะก่อนได้บีบมันนิ่มมา กบน้อยก็ต้อง
ค่ะ
ถ้ามาเลี้ยงกันแนะนำให้พวกลูกค้าไปบ่มีปัญหา แนะนำให้เพื่อว่าผู้ลางคนว่าซื้อไปคือตายหลายแท้ เพราะว่าซื้อไปนำเจ้าของบางคนเขาบ่แนะนำให้เจ้าของฟาร์มเขาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าซื้อนำผมน่ะผมแนะนำให้การให้อาหารเฮ็ดจังได๋มันสิบ่ตายเลี้ยงกบนั่น
ค่ะ
ถ้าให้อาหารบ่เป็นก็ตายที่กองเบิด
ค่ะ
บ่คุ้มให้เขาจะก็ตาย บ่ฮู้นะหลักการบ่ฮู้ว่าให้อาหาร บ่แช่น้ำก่อนกินเข้าไปมันก็ตายเพราะมันขับโค้ง
อ๋อค่ะ แล้วการ ถ้าแม่นไผอยากมาซื้อนี่ต้องสั่งล่วงหน้าจักมื้อนี่ค่ะ
ถ้ามาซื้อก็สั่งล่วงหน้าไปก่อนนะเพราะว่ามันบ่
มันบ่มีมันบ่พอ
มันต้อง มัน คนบ่พอ <laughs> สั่งไว้มื้อนึงเสร็จแล้วมื้ออื่นจะมาเอาสิ
ค่ะ
สั่งไว้มื้อนี้มื้ออื่นจะมาเอาเพราะว่า ลางเทื่อกับภารกิจมันหลายเนาะเพราะว่าผมเห็นงานหลายแผนก
เป็นพยาบาลนำ
เป็นทั้งพยาบาล ทั้งไทยทั้งเลี้ยงกบ
ค่ะ
ไก่งานอิเล็กทรอนิกส์นำมันหลายอย่าง
ค่ะ
ครบวงจรนะอยู่นี่ไม่หลายจากเรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็มาโลดตอนนี้มันบ่มีผู้ที่เรียนมีแต่ปลาถิ่มเบิด
เสียค่าเรียนบ่คะเนี่ย
บ่เสียสอนให้ฟรี
สอนให้ฟรี
ครับมีผู้สนใจเด้
ค่ะ
จากซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนำมาฝาก
ค่ะ ถ้า
มาหัดนำเพราะมันสิบ่มีแล้วเบิดรุ่นนี่คือเบิดเลยบ่มีสร้างอีกแล้ว
ค่ะ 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 ถ้าแม่นไผอยากมาเบิ่งวิธีเลี้ยงกบหรือว่ามาซื้อไปเลี้ยงก็มาเบิ่งได้เลย
ก็มาเบิ่งได้ แนะนำให้บ่มีผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำแหน่ค่ะ
จาก08 44 74 1573
0844741573
ครับนี่แหละ
ก็ได้มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงกบเนาะค่ะบ้านแก้งกกไห้
แจ้งก็ให้
พ่อบุญมี ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ